ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวอันพามาดูวิธีการขยายเอวกระโปรงอยู่ที่ หนึ่ง นิ้วนะคะ หลังจากแก้นะคะ งานเนี่ยออกมาสวยแล้วก็เนียนมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดทำตามขั้นตอนนี้นะ คลิปนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ตอบคำถามนักเรียนในคอร์สนะคะ หน้าตากระโปรงค่ะ ก็เป็นแบบนี้เนาะ อันนี้ก็คือเป็นส่วนของด้านหน้าค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็เป็นหน้าตาแบบนี้ เวลาที่เราแก้ค่ะ ตัวนี้เราจะแก้จากด้านหลังนะคะ ก็ก่อนอื่นค่ะ ทำการเลาะก่อนเนาะ ตัวนี้ค่ะ เราจะต้องแทรกผ้าเข้าไปเพราะว่าเขาต้องการขยายนะคะ เอวอยู่ที่ หนึ่ง นิ้ว ซึ่งแน่นอนว่าลักษณะของกระโปรงยีนนะคะ มันไม่มีผ้าสำหรับที่จะขยายจากตะเข็บเดิมอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นค่ะ เราจะมีต้องตัดผ้าเข้าไป อ่ะ เราจะมีต้องตัดผ้าแล้วก็แทรกผ้าเข้าไปบริเวณตรงเอวของกางของกางเกงหรือว่ากระโปรงนะคะ อย่างตัวนี้ก็เป็นกระโปรงนะที่เราจะแก้กันนะคะ ในขั้นตอนแรกที่เราจะทำนะคะ ก็คือให้เราค่ะ เลาะส่วนของกลางหลังตรงนี้นะคะ ออกก่อน อันนี้คือเป็นด้านหลังนะ เลาะตรงนี้ค่ะ แยกออกมาก่อนเลย พอหลังจากแยกออกมาเสร็จเรียบร้อยค่ะ มันก็คือจะถูกแยกทั้งเอว แล้วก็ส่วนของที่เป็นตัวกระโปรงนะคะ ตัวของขอบเอว แล้วก็เป็นตัวกระโปรงค่ะ ส่วนของด้านหน้ากระโปรงนะคะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เราค่ะ จะ จะต้องเลาะนะคะ ส่วนของด้านหน้าเนี่ยออกมาแค่นิดเดียวค่ะ อันนี้คือด้านหน้าเนาะ ด้านหน้าค่ะ เราจะต้อง เลาะนะคะ แค่บริเวณตรงนี้ค่ะ จากตะเข็บตรงนี้นะคะ จากส่วนของตะเข็บด้านข้างตัวนี้ค่ะ ไหลมานะคะ อยู่ที่ประมาณสองนิ้ว ฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ สองนิ้ว แล้วต่อจากนั้นก็เลาะแยกออกมานะคะ นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้ ด้านหน้านะคะ เลาะแค่นิดเดียว แต่ส่วนของด้านหลังนะคะ เลาะแยกออกมาเลยนะคะ แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะ ที่เราจะต้องทำนะคะ ก็คือเลาะป้าย label ตรงนี้นะคะ ออกค่ะ ป้ายโลโก้ค่ะ ทุกคน ไม่ใช่ป้าย label นะคะ เป็นป้ายโลโก้ของเขานะคะ โลโก้แบรนด์พวกนี้ค่ะ ให้เราเลาะออกมา ตรงนี้ก็จะถูกแยกออกมาก่อน โลโก้นะคะ แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะ บริเวณตรงโลโก้ตรงนี้เรานะคะ จะทำการตัดผ่าตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะแทรกเข้าไปบริเวณตรงนี้เพื่อให้งานนะคะ ออกมาสวย แล้วก็ ออกมาแบบเหมือนเดิมนะคะ จะได้แบบดูไม่ออกว่าเรานะคะ แทรกผ้าเข้าไป พอหลังจากที่เราค่ะ ตัดเลาะตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ตัดแยกออกมาเลย ทีนี้ค่ะ ผ้าที่เราจะมาต่อเนี้ย โจทย์ที่ได้รับค่ะ ก็คืออยู่ที่หนึ่งนิ้วใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราจะต้องเผื่อออกไป หนึ่งจุดห้า นะคะ เพื่อที่ว่าด้านข้างนี้จะได้เผื่อเย็บไปด้วยนะคะ ก็ตัดผ้าค่ะ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะคะ ความกว้าง ส่วนความสูงค่ะ ก็คือตามขอบเอวเลย แบตะเข็บออกมาก่อนนะคะ แล้วก็ต่อจากนั้นวัดค่ะว่าเท่าไหร่ ดูก่อนว่าขอบเอวตัวนี้ค่ะ เขาเป็นขอบเอวแบบที่มันมีสองเส้นไหม ถ้าเกิดว่ามีส่วนของด้านนอกแล้วก็ด้านในเราค่ะจะต้องตัดผ้าตรงนี้นะคะ อยู่ที่สองชิ้น แต่ถ้าเกิดว่ามีชิ้นเดียวค่ะ ก็พอหลังจากแบกมาเสร็จ ถ้าถ้าเห็นชิ้นเดียวเราก็ตัดผ้าตัวนี้นะคะ แค่ชิ้นเดียว แต่ถ้าเราดูแล้วมีสองชิ้นเราก็คือตัดออกมาอยู่ที่สองชิ้นนะคะ แล้วก็ต่อให้เรียบร้อยค่ะ แทรกผ้าเข้าไปก็จะได้แบบนี้นะคะ พอหลังจากเราค่ะแทรกผ้าเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวเน้นย้ำนิดนึงว่าผ้าที่แทรกเข้าไปนะคะจำเป็นต้องผ้าที่เหมือนกันนะคะถ้าหากว่ากระโปรงยีนตัวนั้นค่ะเป็นผ้าหนานะคะก็ใช้ผ้าที่เป็นแบบเดียวกันนะคะถ้าเป็นผ้ายืดก็ต้องใช้ผ้ายืดในแบบเดียวกันค่ะมันจะได้แบบไม่เกิดการดึงรั้งแล้วก็ตึงนะคะทีนี้ค่ะพอหลังจากที่ตัดผ้ามาเสร็จเราก็ไปแทรกเนาะ พอหลังจากแทรกออกมาเสร็จเรียบร้อยค่ะต่อจากนั้นเนี่ยบริเวณตรงด้านล่างตรงนี้ค่ะเราลองจับดึงดูก่อนนะคะว่ามันสามารถครอบกันกับตัวขอบเอวเย็บกลับเข้าไปเหมือนเดิมได้ไหมถ้าไม่ได้นะคะทำการตัดคว้านค่ะลงมานิดนึงนะคะ ค่อยๆตัดคว้านลงมานะคะประมาณสักแค่ขอบขอบเดิมอะค่ะตะเข็บเดิมอะ ลองคว้านลงมาค่ะแค่สักนิดเดียวก็พอ นี่ค่ะลองตัดคว้านให้มันกว้างขึ้นอย่าอย่าตัดเยอะนะคะเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เราตัดแล้วเนี่ยค่ะตรงเนี้ย มันกว้างกว่านะคะมันมันกว้างกว่าขอบด้านบนมันไม่สามารถที่ไปเย็บกลับเข้าไปได้ฉะนั้นค่ะค่อยๆเล็มตัดทีละนิดนะคะอันแนะนำว่าใช้คำว่าเล็มนะคะตัดก่อน แล้วพอเราตัดออกมาค่ะมันก็คือจะกว้างเท่ากันกับด้านบนละแล้วก็ต่อจากนั้นค่ะเราก็ ทำการเดินเส้นเย็บนะคะกลับเข้าไปเหมือนเดิมแล้วก็เอาโลโก้ตรงนี้ค่ะเข้าไปเย็บปิดตรงนี้ค่ะ รอยนะคะ นี่ค่ะตรงนี้ก็เป็นโลโก้เหมือนเดิมนะคะก็มาเย็บปิด มันก็คือจะทำให้งานนะคะออกมาค่อนข้างที่จะเนียนเพราะว่าผ้าที่เราต่อนะคะมันถูกซ้อนอยู่ด้านในบริเวณตรงนี้นะคะ นี่ค่ะแล้วก็โลโก้เนี่ยเข้าไปเย็บปิดเหมือนเดิมนะคะ โอเคเนาะ ขั้นตอนแล้วก็วิธีการอะไรนะคะก็ค่อนข้างง่ายรับรองค่ะงานแก้เนี้ยออกมาเนียนเลยและลูกค้านะคะจะดูไม่ออกเลยว่าเรานะคะต่อตรงไหนเนาะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการค่ะไปปรับใช้กันได้นะคะไม่ว่าจะเป็นกางเกงหรือว่ากระโปรงนะคะก็ใช้วิธีการนี้ได้เลยโอเคเนาะลองดูค่ะ